สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Doc ส่อง
Doc ส่อง วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาที่อาคารมหาธีรราชานุสรณ์นะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหอกลางครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วที่นี่เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างเหรอคะ
อืมเขาสร้างเป็นพระราชานุสรณ์แด่รัชกาลที่หกครับ
โอ้โห ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสวยงามขนาดนี้ ไม่ทราบว่าเคยได้รับรางวัลที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะ
โหรางวัลนี่เหรียญทองระดับประเทศครับ ด้านสถาปัตยกรรมครับ
โอ้โห ระดับประเทศเลยนะคะ
สุดยอดครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะต้องอยากจะเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมคะ งั้นขออนุญาตส่งไมค์ให้กับพิธีกรด้านในเลยนะคะ
เริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นหนึ่งของหอสมุดกลางแล้วนะคะ หอสมุดกลางชั้นหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
หอสมุดกลางชั้นหนึ่งนะครับ จะประกอบไปด้วยบริการวารสารหนังสือพิมพ์ คอมบริการคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ก็เคาน์เตอร์ยืมคืนหนังสือ ซึ่งสามารถยืมคืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็บริการอื่นๆอีกมากมายครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชั้นหนึ่งต่อไปนะคะเราก็จะไปชมกันดีกว่าว่าชั้นสองเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้นสองซึ่งเป็นชั้นของวิทยานิพนธ์และหนังสืออ้างอิงค่ะ
ชั้นนี้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทำงานวิจัยและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
โดยในชั้นนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมวิทยานิพนธ์ของอาจารย์และนิสิตจุฬานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันเลย
และในปัจจุบันได้มีการนำวิทยานิพนธ์มาทำเป็นระบบ Electronic File หรือ e-thesis ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ ต่อไปเราไปดูบรรยากาศเลยครับ
ไปเลย เย้ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของชั้นสอง อย่าเพิ่งติดใจจะลืมไปล่ะ เดี๋ยวเราไปชั้นสามต่อเลยค่ะ เย้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้น สาม อาคารมหาธีรราชานุสรณ์นะครับผม ซึ่งตามที่เห็นเนี่ยก็ ชั้น สามทำการปิดปรับปรุงอยู่ครับผม ถ้าเกิดว่ามันเปิดอยู่เนี่ยมันจะเป็นไงบ้างครับ
ค่ะชั้น สาม ก็จะประกอบด้วยห้องสมุดดนตรีไทย ศูนย์โสตทัศนศึกษากลาง แล้วก็สถาบันขงจื๊อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ศูนย์โสตทัศนศึกษากลางก็ยังให้บริการอยู่ที่ชั้น สี่ ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากทำเกี่ยวกับเรื่องโสตต้องการคำปรึกษา สามารถไปที่ชั้น สี่ ได้นะครับผม ก็ ต่อไปก็เชิญชั้น สี่ เลยครับ ขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือห้องโสตที่ได้พูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่ชั้นสี่นะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่มีห้องสมุด โดยมีหนังสือสองหมวดก็คือหมวดวิทยาศาสตร์ และก็หมวดมนุษยศาสตร์นะคะ เพื่อนๆแพทย์คนไหนอยากจะมาอ่านหนังสือก็สามารถมาได้ที่ชั้นนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือกันมากขึ้นหรือยังคะ
No.
ถึงอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปพบกับชั้น ห้า กันเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากันที่ชั้น ห้า ของหอสมุดกลางกันนะครับสำหรับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนหนังสือของหมวดสังคมศาสตร์ และส่วนที่ สอง ก็จะเป็นส่วนสารสนเทศนานาชาติ หรือตัวย่อว่า ไอ ไอ ซี และส่วนที่ สาม คือส่วนรัสเซียศึกษา ซึ่งเพื่อนๆที่สนใจในภาษารัสเซีย หรือสนใจในสงครามโลก
ไม่มีสงครามโลกโว้ย
ขอโทษครับ ก็สามารถมาลงคอร์สได้ที่นี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สี่ ก็คือห้องค้นคว้ากลุ่มครับ ครับสำหรับชั้นนี้ก็จบเพียงเท่านี้ และไปดูของชั้นต่อไปเลยนะครับ
สวัสดีครับ นี่คือชั้น หก ของหอสมุดกลางนะครับสำหรับคนที่สนใจหนังสือเก่าของเก่าๆเชิญเพียงนี้เลยครับศูนย์มรดกภูมิปัญญาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ส่วนถ้าใครต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสังคมศาสตร์ของประเทศไทยเกี่ยวกับปัญหาสังคมในประเทศอาเซียนเชิญนี้เลยครับศูนย์เอกสารประเทศไทยครับ งั้นเราไปชมบรรยากาศ ของสองที่นี้กันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับสองสถานที่นี้ครับคงจะชอบกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบของเก่าๆนะครับโอเคครับต่อไปก็เราก็ไปชมชั้นเจ็ดชั้นสุดท้ายกันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงชั้น เจ็ด ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้น เจ็ด ประกอบไปด้วยห้องประชุมอยู่ทางด้านขวามือ และหอศิลปวิทยานิทัศน์อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็สวยงามและสร้างสรรค์มากเลยนะคะสำหรับหอศิลป์ของเรา ตอนนี้ก็จบไปแล้วค่ะ ทั้ง เจ็ด ชั้นของหอสมุดกลาง เพื่อนๆก็ได้รู้ว่าแต่ละชั้นของหอสมุดกลางมีอะไร หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถใช้บริการได้ตามสะดวกค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รายการ Doc ส่องไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย